คุณครูมาแนะนำนะคะทำให้หน้าน้องแบบละมุนมากเลยอะละมุนจนแบบเราเป็นผู้หญิงแล้วอยากจะไปขอเขาแต่งงานเลยเนี่ยสวัสดีค่ะชื่อเหมียวนะคะก็คือวันนี้มาเรียนแต่งหน้านะคะคลาสโปรกับ Sister Makeup จะเป็นการแต่งหน้าเจ้าสาวครั้งแรกในชีวิตนะจ๊ะแล้วก็ได้นางแบบที่สวยมากเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเจ้าสาวที่สวยที่สุดจะเป็นยังไงนะคะมีความละมุนมากน้อยแค่ไหนฝากติดตามมาด้วยนะจ๊ะนี่แล้วเลยจะบอกเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยที่อยากเรียนแต่งหน้านะคะไม่ว่าคุณจะมีแบบพื้นฐานหรือเปล่าเนี่ยมาเรียนที่นี่ได้เลยนะคะเพราะว่าเหมียวเนี่ยก็ไม่เคยแต่งหน้าใครมาก่อนเลยนะคะปกติคือแต่งหน้าของตัวเองแบบเล่นๆแล้วก็ไม่เคยแต่งหน้าคนอื่นเลยจนมาถึงวันนี้ค่ะแบบเรียนมาห้าวันเนี่ยก็คือได้แบบได้ลุคนี้เลยนะคะเป็นฝีมือตัวเองล้วนๆภูมิใจมากเลยระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีแบบครูก็จะมาแนะนำให้ปรับแก้นะของเราเนี่ยก็จะมีแก้ตรงเปลือกตาของน้องนะคะคุณครูมาแนะนำนะคะทำให้หน้าน้องแบบละมุนมากเลยละมุนจนแบบเราเป็นผู้หญิงแล้วอยากจะไปขอเขาแต่งงานเลยเนี่ย นี่ค่ะผลงานเราเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเป็นไงคะแบบว่า finish look แล้วสวยหวานมากเลยสนุกแล้วก็เราจะได้ความรู้กลับไปแบบประกอบอาชีพกันได้เลยนะจ๊ะใครนะคะที่อยากแต่งหน้านะคะไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานนะคะสามารถมาเรียนที่ได้เลยนะคะ Sister Makeup เท่านั้นนะคะแล้วจะได้ผลงานแบบนี้ไปแน่นอนจ้าคุณครูใจดีแล้วก็มีเทคนิคแบบเลิศหรูอลังการมากเลยนะเรียนเราไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย